สวัสดีครับ พบกับช่อง Osiris นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ sanji ตัวใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเราควรใช้เหรียญยังไงนะครับ ควรจะเล่นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ sanji ตัวใหม่เนี่ยเป็นสายวิ่งสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งสายวิ่งสีน้ำเงินดีๆหายากมากนอกจากบิ๊กมัมนะครับ มีมีน้อยมากเลยครับ ได้ sanji ตัวใหม่มาเนี่ยถือว่า work มากเลยครับเนี่ยดู skill ดูอะไรครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันทีละอย่างทีละอย่างกันนะฮะ แล้วก็จะมาบอกกันตอนหลังว่าควรจะใส่เหรียญประมาณไหนนะครับ แล้วก็ดูว่าเราจะใช้ sup อะไรดีนะครับ เหมาะกับ sanji ตัวนี้นะครับ มาดูที่ skill หนึ่งกันนะครับ skill หนึ่งก็คือเขาจะเคลื่อนย้ายในระยะกลางนะครับ แล้วก็หลังจากใช้ skill ไม่เสียการทรงตัว พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้า ถือว่า มันเบาถึงปานกลางไม่ถือว่าแรงมากนะครับ มีผลซัดปิวนะครับ แล้วก็จะติดไฟ สิบ วิก็คือ เก้าร้อย damage รวมแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ skill แล้วมันไม่โดนเนี่ยนะครับ ก็คือจะเพิ่มความเร็วให้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับ cooldown skill เนี่ย สามสิบสอง วิ ถือว่าไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วนะครับ มาดู skill ที่สองนะ skill ที่สองนี่คือเคลื่อนที่หาศัตรูในระยะไกลนะ แล้วหลังใช้ก็ไม่เสียการทรงตัว ระยะไกลหมายความว่าเรากดตรงไหนเนี่ยก็คือไม่วิ่งหาศัตรูทันที พลังโจมตีเนี่ยหกร้อยสามสิบเจ็ด ถือว่าอยู่ในประมาณกลางถึงแรงเลยทีเดียวนะฮะ ขึ้นอยู่กับ damage ที่เราใส่นะครับ มีผลซัดปิวด้วย แล้วก็ cooldown skill ยี่สิบแปด วิ ก็ถือว่า cooldown skill เนี่ยค่อนข้างจะมาทางเร็วแต่ยังไม่เร็วมากนะฮะ มาดูที่คุณสมบัติของตัวละครนะฮะ ก็คือถ้าเราดึงธงทุกสองครั้ง ทุกสองครั้งนะ ไม่ใช่ทุกครั้งนะ ไม่เหมือนลูฟี่นะ แต่เลือดจะฟื้นมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันสูงมากนะฮะ คือต้องดึงธงให้เป็นเลขคู่พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเพื่อนตายนะครับ เราเพิ่มพลังโจมตี สามสิบ วินะครับ เอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับ เหมือนลูฟี่ Nightmare ครับ คือพูดง่ายๆว่าเราต้องดูมุมมุมมุมเขาเรียกมุมตัวละครนะครับ ว่าถ้ามีเพื่อนเราตายปุ๊บนะครับ เราต้องรีบใส่ skill ทันที เพราะมันจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาดูคนที่คุณสมบัติตัวละครที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราจะดึงธงไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเลือดเราเยอะเราก็จะดึงธงไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงเร็วพูดง่ายๆเนาะ แล้วก็ถ้าเราดึงธงได้นะครับ จะลด cooldown skill หนึ่งถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันไวนะ ไวมากเลยครับ มาดู trait ที่สองกันบ้างครับ คุณสมบัติตัวที่สองบ้าง จะตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยู่ในธงศัตรูนะครับ ต้องอยู่ในธงศัตรูนะครับ ไม่ให้อยู่ในธงบ้านเรานะครับ แล้วก็เหมือนเอ่อทั่วไปครับ ก็คือเลือดเหลือหนึ่งเมื่อโดนตีแรงนะครับ ก็คือเราจะไม่ตายในทันที แต่ถ้าโดนติดไฟก็ตายนะครับ พูดง่ายๆว่าอย่างโดนลูฟี่เอ่อลูฟี่รอต่อย ดึง warp ไปต่อยเงี้ย ตายนะครับ เพราะว่าลุกขึ้นมาก็โดนไฟอีก เก้าสิบ นะครับ ก็คือตาย ผมจะมาวิเคราะห์ตัวละครนะครับ ว่าเราจะเล่นกับมันยังไงนะครับ ถ้าดูจากเนี้ยดูจากเอ่อลักษณะ skill ที่หนึ่งและ skill ที่สองเนี่ยมันมีผลซัดปิวทั้งคู่นะครับ เนื่องจากมันเป็นสายวิ่งนะครับ หน้าที่หลักของสายวิ่งคือดึงธงนะครับ แล้วก็ป่วนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้า sup เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ ไปใช้แค่สอง sup นะครับพอครับ จะได้ sup อย่างอื่นแถมมาไม่เป็นไรนะครับ ก็คือใช้ sup โจมตีเพื่อให้ตีแรงนะครับ เพื่อให้ตีแรงก่อน อีก sup ที่สองคือเป็น sup รุ่นชั่วร้ายนะครับ เพื่อให้ผลักกระเด็นไกลมากขึ้น เนื่องจากเพราะว่าถ้าสมมติเราผลักกระเด็นไกลมากขึ้นเนี่ยนะฮะเราจะมีเวลาในการดึงธงมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ส่วนเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าจะเราจะอัพเนี่ยเราเน้นไปทางที่โจมตีนะครับกับเลือดดีกว่า เพราะว่าที่ที่บอกให้มาโจมตีเลือดเพราะว่าหนึ่ง skill สองอันเนี่ยค่อนข้างจะดีทั้งคู่นะครับถ้าโจมตีแรงมันก็มีโอกาสปิดเกมแล้วก็ดึงดึงธงได้นะครับ ส่วนเลือดเนี่ย ที่ผมให้เน้นอัพมากกว่าพลังป้องกันเนี่ยเนื่องมาจากว่าถ้าเราชิงธงได้ใช่ไหมฮะทุกสองครั้งเนี่ยเลือดฟื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือมันสูงมากแล้วถ้ายิ่งเราเลือดเยอะเนี่ยมันก็จะสูงเข้าไปใหญ่นะครับก็คือผมว่าเลือดเนี่ยน่าจะดีกว่า พลังป้องกันแน่นอนนะครับ ส่วนเหรียญที่แนะนำนะครับเหรียญที่แนะนำเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันผมเลือกมาสองสองชุดนะครับสำหรับผมนะถ้าผมเล่นนะแล้วผมผมมีตัวนี้ใช่ไหม แล้วผมมีเออเขาเรียกเหรียญกิจกรรมพวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นเหรียญลอยๆเหลืออยู่อ่ะผมจะใช้ สาม เอเนลโคล่าครับเอเนลโคล่าคือใครมาตีเราแล้วจะช็อตนะครับมันจะอารมณ์เดียวแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่าเราไปตีป้าแล้วเราโดนช็อตประมาณนั้นนะถ้าสายดึงธงใช้เซตนี้นะผมคิดว่าน่าจะดึงธงได้อย่างต่อเนื่องและจังหวะปิดเกมสุดท้ายพวกเหลือสิบวิห้าวิสุดท้ายเนี่ย เรายืนธงดึงธงนิ่งๆไปเลยครับเผื่อฟุกว่าช็อตเราจะดึงธงได้และพลิกเกมได้นะครับส่วนอีกเซตเหรียญอีกหนึ่งอีกเซตที่แนะนำนะครับก็จะเป็นเซตเหรียญมาตรฐานของ สายวิ่งนะครับที่ดีที่สุดสำหรับสายวิ่งสำหรับผมนะเอ่อไม่ได้ฟันธงว่ามันดีที่สุดสำหรับคนอื่นนะคนอื่นจะคิดอาจจะคิดได้ดีกว่าผมนะก็คือจะเป็นลอแดงนะครับก็คือลอเดโดซ่านะครับแล้วก็จะเป็นดอฟฟี่นะครับแล้วก็จะเป็นลอเขียวนะครับ ผมว่าสามเหรียญเนี้ยดีที่สุดแล้วสำหรับสายต่อกันที่ตัวที่สองนะครับคือโซโลเดโรซ่านะครับตัวนี้นี่ อารมณ์เดียวกับโซโลเสื้อกล้ามเลยนะครับเหมือนไอโซโลสายวิ่งสีแดงนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นสายหมัดสีแดงนะครับคือผมว่าเล่นแบบประมาณอารมณ์เดียวกันเลยเพราะว่าเวลาที่เขาโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าโจมตีระยะกลางนะครับก็คือไม่ไม่ไม่ใช่ระยะใกล้หมายว่ามันจะเป็นฟันลอยๆออกไปคล้ายๆกับระยะประมาณลูฟี่สเน็กแมนอะไรประมาณนี้ครับคือคือตีตีได้ไกลพอสมควรนะครับเนี่ยครับดูดูดูจากคลิปนะครับมันจะตีไกลนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่เอ่อพวก skill หนึ่งกับ skill สองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีแนะนำเหรียญให้ด้วยแล้วก็ sup ให้ด้วยนะครับว่าจะใช้เซตประมาณไหนดีนะครับ ตัวนี้พูดได้เลยอาจจะถูกใจสายลีนะครับ เพราะว่า อารมณ์เดียวกับโซเงคิงเงี้ยอารมณ์เดียวประมาณนั้นด้วยนะครับ อารมณ์เดียวกับโซเงคิงคือไม่ต้องสะสมโคล่านานนะครับลีก็สามารถเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill หนึ่งกันนะครับ skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเกราะนะครับ น่าจะเป็นอารมณ์คล้ายๆเป็นฮาคิเกาะอะไรเงี้ยแล้วก็มีทำให้มีโอกาสติด cri ได้ง่ายนะครับ แล้วก็พุ่งหาศัตรูที่อยู่ในระยะไกล แต่ผมไม่รู้มันไกลแค่ไหนนะ ก็คือ อย่างที่บอกว่าเป็นเกราะนะครับ แล้วก็ทำให้ติด cri ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยนะครับด้วย skill เนี่ยพลังโจมตี ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็น buff ด้วยนะครับ ลดพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบ วิเลยนะครับ skill นี้ cooldown ยี่สิบเก้า วิ ถือว่าไม่นานมากนะครับ แต่ก็พอสมควรเนาะ ส่วน skill ที่สองเนี่ยครับ ผมพูดเลยเลยว่าโคตรทีเด็ดเลยฮะ แม่งทีเด็ดมากนะครับ คือมันไกลเหมือนซองเอคิงเลยครับ คือมันไกลมาก ไกลแบบไกลมากนะครับ แล้ว skill เนี่ยแรงถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นหมายว่าโคตรแรงเลยครับ แรงมากนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่มันจะ cooldown นานสักนิดนึงก็คือ สามสิบเก้า วินะครับ แต่มันก็มีวิธีนะครับ ที่จะทำให้แบบว่า มัน cooldown ได้ไว เดี๋ยวมาบอกตอนหลังนะครับ มาดูที่คุณสมบัติตัวละครกันนะก็คือถ้าเราใช้ skill หนึ่งนะฮะ ก็คือเราจะมีสถานะหมดสติไร้ผล แต่ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไร้ผลกับมึนไหมไร้ผลกับช็อตอะไรอะไรที่มันหมดสติเงี้ยมันจะไร้ผล เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะฮะ เพราะยังไม่มี แล้วก็จะตี แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีตีที่ตีแรงขึ้นนี่คือตีติดคีแรงขึ้นนะ ไม่ใช่บอกว่าตีธรรมดาแรงขึ้นต้องติดคีแล้วค่าคีมันจะแรงขึ้นนะครับ ถึกขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติตัวละครที่หนึ่งนะครับ ก็คือตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ในธงศัตรู หมายถึงว่าแม่งคือตัวบุกแล้วล่ะนะครับ แล้วก็จะไม่มึนงงเมื่อเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคุณสมบัติตัวละครที่สองนะครับ ก็คือถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะถึกขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะลดความเสียหายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถึกขึ้น ถ้าเราเลือดเยอะนะ อันนี้จำอันนี้ไว้นะ เลือดเยอะนะครับ แล้วก็เลือดจะขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และคีอัตราคริจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะสมได้สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะรีเมื่อเราตายนะครับ พูดง่ายๆว่าเลือดจะเด้งเหมือนรุจิอ่ะ ถ้าเราคีอ่ะ คือทำไงก็ได้ให้มันคี แล้วมันมันคีแน่ๆครับ เพราะว่ายิ่งเราตีบ่อยมากขึ้น ค่าคีมันจะสะสมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้แม่งเรียกว่าเกือบจะติดคีแทบทุกครั้งก็ว่าได้ แล้วเลือดขึ้นด้วยนะครับ คือเหมือนรุจิเขียวเลยครับ พูดง่ายๆ อารมณ์นั้นเลย นี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ตัวละครนะฮะ ก็คือ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะ ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยคือความคิดส่วนตัวนะ อาจจะไม่ได้ถูกต้องนะฮะ ถ้าเราซับเราจะใช้ซับอะไรนะครับ จริงๆผมพูดได้ตัวนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่แล้ว เรา จริงๆมันซับอะไรก็ได้นะครับ แต่ติด Attack ไว้หน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความแรงมากขึ้น เพราะเนื่องจากมันเป็นสายหมัดนะครับ แล้วก็เหรียญที่ใช้เนี่ย ผมแนะนำนะครับ เหรียญนะครับสำหรับผมนะ คืออัพไปทาง Attack กับ เอช พี นะครับ ก็คืออัพไปทาง โจมตีกับเลือดนะครับ เพราะอะไรครับที่ให้โจมที่ให้อัพ เอช พี แทนที่จะไปอัพ Defense นะครับ เพราะว่าก็คือเวลาที่เราตีทุกครั้งอ่ะเลือดมันจะขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ จากจาก damage ที่เราตีนะครับ คือเลือดขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันเยอะก็คือ เราก็ต้องเอาให้เลือดเยอะไว้ก่อนใช่ไหมส่วนไอ้ที่เราไม่ต้องใช้ Defense เนี่ย เพราะว่ามันถึกมาจาก skill หนึ่งอยู่แล้วครับ skill หนึ่งมันเนี่ยมันทำให้เราถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณสมบัติตัวละครที่สองอีกเนี่ย ก็คือถ้าเราเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะถึกขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายๆว่า เราเลี้ยงเลือดไว้สูงๆเนี่ย คือไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ แล้วเราใช้ skill หนึ่งด้วยเนี่ย คือมันถึกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว คือผมคิดว่าแม่งถึกสุดๆอยู่แล้ว หรือใครจะไปอัพทางสายพลังป้องกันเพื่อให้มันถึกหนักก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมจะเลือกทาง เอ่อ เอช พี ซะมากกว่า ส่วนเหรียญที่ต้องที่ใช้นะครับ จริงๆผมต้องพูดเลยว่ามันใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะ คิดว่าถ้าถ้าเป็นผมผมจะใช้แบบว่าตีเหรียญที่ตีติดคิแล้วรี skill ฮะ แต่ต้องทำมาเป็นชุดนะฮะ ไม่ใช่เป็นตัวนั้นอย่างเดียวนะครับ เหรียญที่ติดคีแล้วเอ่อติดคีแล้วรี skill นั่นก็คือมีชิริวนะครับ เป็นเหรียญกิจกรรม ถ้าคนเล่นใหม่อาจจะไม่มี ก็ต้องไปดูทางเป็นเหรียญรุจิ ซี พี ไนน์ นะครับ ถ้าเหรียญรุจิ ซี พี ไนน์ ผมแนะนำว่าเป็นเอ่อรุจิ ซี พี ไนน์ สอง นะครับ สองเหรียญนะครับ ไอ้รุจิเขียวนะครับ แล้วก็เป็นหมาป่าอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเป็นอ่าแล้วแต่ถ้าถ้าใครไม่มีเหรียญกิจกรรมหมาป่าก็ต้องใช้เป็นคาคูครับ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นรี skill หนึ่งและรี skill สองได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับ ส่วนไอรี skill รุจิเนี่ยก็จะไปเน้นเอ่อเขาเรียกไงติดคีและรี skill สอง ฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสจะยิงไกลแบบทรงทรงเงคิงได้บอกว่าเร็วมากขึ้นก็คือต้องติดคีแล้วก็คือฟันฟันฟันธรรมดาบ่อยๆนะนั่นแหละครับ คือคือโซโลตัวใหม่ ผมว่าแม่งค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ แต่จริงๆเหรียญอะไรก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้แม่งสุดตีนอยู่แล้วครับ จะไปบอกว่าใช้สามลูฟี่ใช้ได้ครับ ใช้อะไรก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าแต่ถ้าแนะนำเป็นผมผมจะเลือกตีแล้วติดคีแล้วก็บอกว่าเขาเรียกไงรี skill อ่ะ ผมว่ามันน่าจะไปได้ดีกว่า แต่มันอาจจะไม่ได้รัวแบบคาตากุริอะไรเงี้ยแล้วติดคีบ่อยอะไรเงี้ย แต่ เขาเรียกรี skill สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็สูงสำหรับผมแล้วไง คือแล้วถ้าเราตีบ่อยๆ จังหวะฟันบ่อยๆเข้ามันก็ทำให้รีไวขึ้นนะครับ นี่ก็คือสองตัวละครใหม่นะครับ ผมอาจจะวิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ผิดไม่รู้นะครับ แต่ก็คืออยากจะมาทำคลิปให้แบบว่าบางคนที่แบบว่าเอ้ยไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเงี้ยมาได้รู้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามดูกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ